สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการใช้งานตัว Favicon ใส่ logo ขนาดเล็กให้กับเว็บไซต์ของเรากันนะครับ ในการใช้งานตัว Favicon นะครับ ใส่ logo ขนาดเล็กให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยคำว่า Favicon เนี่ยเกิดจากคำสองคำผสมกันครับ ก็คือคำว่า favorite บวกกับคำว่า icon นั่นเอง โดยตัว Favicon เนี่ยคือรูปเล็กๆครับ ที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์แทนเว็บของเรานะครับ เดิมทีนะครับมักจะเป็นรูปภาพนามสกุล .ico ที่มีขนาด 16 x 16 พิกเซลครับ โดยมักจะใช้รูปนะครับเป็น logo ของเว็บไซต์นะครับ ในการทำตัว Favicon นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะใช้นามสกุลไฟล์อื่น ๆ ได้เพิ่มเติมครับ ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลไฟล์ .co .gif หรือ .png ก็ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงขนาดครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดนะครับ เป็นขนาด 32 คูณ 32 นะครับ 48 คูณ 48 หรือ 64 คูณ 64 พิกเซล ก็สามารถทำงานได้นะครับโดยตัว Favicon นะครับ จะทำการแสดงนะครับทางด้านซ้ายครับของตัวแท็บในส่วนของเบราว์เซอร์นั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการใช้งานตัว Favicon นะครับให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะมีการใช้งานตัว tag link ครับ โดยกำหนด attribute rel นะครับ เป็นคำว่า icon นั่นเอง แล้วก็กำหนดตัว attribute href นะครับ เป็นผ่านรูปภาพที่เราต้องการที่จะนำมาใช้เป็นตัว favicon ให้กับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ coding กันเลยนะครับ ให้ทุกคนทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า 20 favicon html นะครับแล้วก็ทำการประกาศโครงสร้าง HTML ไฟล์เบื้องต้นเลยครับ html colon file แล้วกด enter หนึ่งทีนะครับกำหนด title นิดนึงครับ เป็นเรื่องของ HTML ไฟล์เบื้องต้น favicon นะครับแบบนี้เลยนะครับกำหนดหัวเรื่องนิดนึงครับ เป็นเรื่องของการใช้งาน favicon นั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการคลิกขวาที่ไฟล์เลยครับ เลือกเป็น Open with Live Server ตัวนี้เลยนะครับโอเค ก็จะแสดงข้อความได้ประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ โดยข้อสังเกตนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้มีการใช้งานตัว Favicon เพิ่มเติมในส่วนของเว็บของเรานะครับ ในตัวของเบราว์เซอร์นะครับก็จะแสดงตัว Favicon Default นะครับ เป็นรูปกลมๆสีเทาๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูป default ให้กับเว็บของเราไปเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ในการที่เราจะใช้งานตัว Favicon เนี่ย เราจะต้องมีรูปภาพก่อนเลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมแนะนำเว็บหนึ่งครับ เป็นเว็บให้ทุกคนทำการเข้า Google ก่อนเลยนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่า favicon นะครับ cc แบบนี้เลย แล้วก็กด enter หนึ่งทีครับ แล้วก็เลือกเว็บนี้เลยนะครับ ก็คือเว็บ favicon.cc นะครับ กดไปเลยนะครับ โอเค ในเว็บนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างตัวไฟล์นะครับ favicon ให้กับเว็บไซต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำรูปมาจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำการดัดแปลงรูปต่างๆ นานานะครับ หรือทำการสร้างรูปนะครับ โดยการกำหนดสีนู่นนี่นั่น แล้วก็วาดรูปได้เลยนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ผมจะทำการทดลองวาดรูปดูนะครับ แบบนี้เลย โอเค ผมก็จะวาดรูปนะครับ เป็นรูปตัวอักษรนะครับ เป็นรูปตัว N แล้วกันนะครับ ให้กับเว็บของผมนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสร้างรูปภาพที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำการดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาใช้ได้นะครับ โดยกดที่ปุ่มนี้เลยครับ ดาวน์โหลด Favicon นะครับ กดไปเลยนะครับ ปุ๊บ ก็จะทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์โดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ไฟล์ที่ทำการดาวน์โหลดเลยครับ ก็คือ โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ของผมก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็กลับไปที่โปรเจกต์ของเราครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy รูปที่ทำการสร้างเมื่อตะกี้นะครับ เข้า มาใส่ในโปรเจกต์ของเรานะครับ ที่โฟลเดอร์ image ตัวนี้เลย ให้ทุกคนทำการคลิกขวาที่โฟลเดอร์เลยครับแล้วเลือก Review in File Explorer ตัวนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีครับปุ๊บ แล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ image ในโปรเจกต์ของผมใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy นะครับ ตัวไฟล์ที่ทำการสร้างมาใหม่ตัวนี้เลย เรา Copy มาเลยครับ โอเค แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการ copy ไฟล์มาใช้งานในโปรเจกต์ของเราใช่ไหมครับ ในตัวโปรเจกต์ของเราก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวไฟล์ favicon นะครับ นี่เป็นรูปตัว N ตัวนี้เลยนะครับ ให้กับเว็บไซต์ของเรา เดี๋ยวเราจะใช้ตัวรูปนี้นะครับ มาทำเป็นตัว favicon ในเว็บของเราเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็จะใช้งานตัว tag link ครับ ให้ทุกคนทำการใช้งานตัว tag link ครับ กำหนด attribute rel ตัวนี้นะครับ เป็นคำว่า icon นะครับ แล้วก็กำหนดตัว attribute href นะครับ เป็น path รูปภาพนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก path รูปภาพไปที่รูปนี้เลยนะครับ ก็คือไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนทำการกด Ctrl Space Bar หนึ่งทีครับ แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ image ที่มี s ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพที่เราทำการสร้างมาใหม่ก็คือ ไฟล์ที่ชื่อว่า favicon.ico ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ได้แบบนี้เลยนะครับ กดเซฟหนึ่งทีครับ แล้วมาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ โอเค ก็จะสังเกตว่าในส่วนของเว็บของเรานะครับ ก็จะแสดงโลโก้เล็กๆนะครับ ที่เป็นรูปตัว N ตัวนี้เลยที่เราได้ทำการสร้างมาใหม่ ที่เป็นนามสกุลไฟล์ .ico ให้กับเว็บไซต์เราได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการสร้างตัว favicon และก็ใช้งานตัว favicon ในเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไฟล์ readme นิดนึงครับ แล้วก็ทำการจดนิดนึงนะครับเป็นsharp นะครับ create favicon นะครับ ด้วยเว็บนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับที่ใช้ในการจัดการหรือสร้างนะครับตัว favicon นะครับให้กับเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ โดยการใช้งานตัว tag link นะครับ ในการใช้งานรูปภาพที่จะใช้งานเป็นตัว favicon ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยกำหนดตัว attribute rel เนี่ยเป็นคำว่า icon แล้วก็ attribute href เนี่ยเป็น path รูปภาพนามสกุลไฟล์ ico ที่เราต้องการที่จะทำเป็น โลโก้เล็กๆให้กับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในหัวข้อถัดไปครับ